สวัสดีครับ ผมวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม หรือวรพล ส.Dechaphan บนเวทีผมสู้ด้วยหมัด แต่นอกเวทีผมสู้เพื่อรอยยิ้มของคนที่บ้านเราครับ อยากพาทุกคนมาตามรอยหกพิกัดสถานที่ที่เล่าเรื่องราวของผมและจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่แรกที่ผมจะพาทุกคนไปชมคือสนามช้างอารีนาครับ ที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่สนามฟุตบอลครับ แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมใจของชาวบุรีรัมย์ครับ เวลาที่มีแข่งขันฟุตบอลครับ ทั้งเมืองจะร่วมใจกันมาเชียร์ที่สนามแห่งนี้ครับ สำหรับผมคงเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่กลางวงเวียน ทุกครั้งที่ผ่านก็รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ถือเป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นความยิ่งใหญ่ความสวยงามของอารยธรรมโบราณครับ ทุกครั้งที่ได้มาก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ เหมือนได้เติมเต็มกำลังใจนะครับผม จากเมืองบุรีรัมย์ก่อนขึ้นชกทุกครั้งผมต้องมากราบขอพร ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาครับผม ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยครับ เวลาผมได้มาเดินดูบรรยากาศนกกระเรียนใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ก็รู้สึกได้พักกายพักใจไปกับธรรมชาติเลยครับผม จุดชมวิวภูเขาไฟ ซึ่งเป็นภูเขาไฟเก่า ซึ่งตอนนี้กลายเป็นจุดชมวิวสวยๆ ถ้าใครได้ขึ้นมา มองเมืองบุรีรัมย์จากมุมสูง ถ้ามองลงไปจะเห็น ความสวยงามของเมืองบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองบุรีรัมย์ครับผม นี่คือ 6 พิกัดที่ผมอยาก แนะนำ มีทั้งแลนด์มาร์คดัง แล้วก็ มุม ของที่คนบุรีรัมย์ของเราผูกพันจริง ๆ ครับ ก็อยากเชิญชวนคนไทยหรือชาวต่างชาติ ก็อยากให้มาเยี่ยมชมกับตัวเองครับ จะได้เห็นความสวยงามของเมืองบุรีรัมย์แล้วก็อารยธรรมต่างๆ ของเมืองบุรีรัมย์ครับ